สมัยก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคอีสาน มีความเชื่อเกี่ยวกับผีโพง วิญญาณเร่ร่อนที่ชอบออกมาหากินตอนกลางคืน รูปร่างเหมือนคน แต่ดวงตาแดงก่ำ ส่องแสงในความมืด มันจะเดินตระเวนไปตามทุ่งนา หาเหยื่อกินเลือด คืนหนึ่ง บักคำ หนุ่มชาวนาที่ต้องออกไปเฝ้าควายในทุ่ง เขานั่งก่อกองไฟอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงจิ้งหรีดร้องแข่งกับเสียงลมพัด จู่ๆ เขาเห็นแสงไฟสว่างวูบวาบอยู่ไกลๆ เหมือนคบไฟ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นชาวบ้าน แต่พอมองดีๆ ไฟนั้นลอยอยู่กลางอากาศ บักคำใจสั่น รีบพาควายผูกเชือกแน่น แล้วเงาร่างสูงโปร่ง ผิวคล้ำ ตาแดงก่ำ ก็เดินออกมาจากเงาทุ่ง มันค่อยๆ ยื่นหน้าเข้ามาใกล้กองไฟ แสงไฟสะท้อนใบหน้าผอมแห้งผิดธรรมชาติ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นในความมืด <laughs> หิวเหลือเกิน บักคำสะดุ้ง รีบวิ่งหนีเข้าหมู่บ้านทันที พอเช้ามา เขาเล่าเรื่องนี้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง แต่ชาวบ้านแค่บอกว่า เจ้าบุญหลายแล้วที่มันยังบ่ทันได้กินเลือดเจ้า ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าออกในทุ่งนาในคืนเดือนมืดอีกเลย